เฮลโลทุกคน กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องกินเที่ยวไปกับน้องจอยเด้อจ้า ห่างหายไปโดนพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู นี่ ปิ้งหมูสามชั้น แต่ก็สิตำแจ่วส้มกินกับพี่น้อง หมูสามชั้น คิดอยากปิ้งหมูเนาะ บ้านพี่น้องบ่แน่ใจว่ากิโลเท่าใดแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่อยู่ลาวนี่ อันนี้โลหนึ่งแปดสิบพันกีบ ก็สิประมาณร้อยกว่าบาท โลหนึ่ง มื้อนี้มีไม้อ้อยทุกคน ไม้นี่อ้อยคักๆ เพิ่นสิขายเป็นถุงตามตลาด ผู้ใดมักดังแบบใช้ฟืนใช้ถ่านดังนะ ต้องมีไม้อันนี้ เพราะว่ามัน เราเฮ็ดเป็นอันไม้อ้อยก็ได้เนาะ รู้สึกว่าช่วงนี้แบบลมก็อยากอันนี้แหล้วพี่น้อง หัวลมออกเนาะ เพิ่นว่าหัวลมออกเพราะว่าเป็นยามเกี่ยวข้าว อากาศเริ่มเย็นแล้ว นี่ทุกคน ไม้อันนี้นะ อ้อยนั่นนี่ก็ได้ เดี๋ยวเราสิเอากระดูกเพิ่นออกก่อนพี่น้อง อืม ตัวนี้เป็นกระดูกข้าง อืม ทุกคนเบิ่งสามชั้น เอาไปทอด ทอดก็แซ่บ เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนทุกคน นี่ทุกคนล้างแล้ว มาเราสิมาปรุง เกลือทุกคน ใส่หลาย เค็ม ใส่บ่หลาย แล้วก็ผงนัว ใส่บ่หลายปานใด เพราะว่าเราสิใส่รสดีนำ รสดีนี่สิมีทั้งความนัวและก็ความเค็มเนาะทุกคน เราก็เลยใส่อย่างละน้อยเอา พอละ ขยำให้เข้ากันเลย บ่ค่อยได้กินตลอดดอกทุกคน ปิ้งหมูสามชั้น โอเค ไฟได้แล้วทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวถ้าน้องล้างไม้ปิ้งให้ก่อน มา บัดนี้ทุกคนมาปิ้ง ปิ้งซี้นหมูแบบนี้นะเป็นอิหยังที่แบบว่ายากยากทุกคน เพราะว่ามันมันเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิตำแจ่ว แจ่วหมักเล่นทุกคน เดี๋ยวปิ้งหมูไปจักหน่อยก่อนเนาะ อืม ลม มื้อนี้นะแทบสิบ่มีแดดเลย บรรยากาศแบบนี้คิดฮอดแต่ คิดฮอดแต่บ้านพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแบบเพิ่นเก็บเกี่ยวเนาะ เพิ่นเกี่ยวข้าว ที่จริงมื้อนี้น่ะเป็นงานบุญ บุญอันอยู่บ้านพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิมีบุญแบบแห่กระถอกกฐินเนาะ เพิ่นเฮ็ดโรงทาน แต่ว่าบ่ได้กลับบ้านทุกคน นี่พี่น้องเห็นบ่ลม ลมแรงๆช่วงนี้ อืมทุกคนนี่เห็นบ่ วาย คันปิ้งซี้นหมูกับเอ๊ะ คันปิ้งซี้นหมูกับปิ้งอันเป็ดนี่อยากยอมเลยทุกคน เพราะว่ามันมันเนาะ มันมันแล้วมันเฮ็ดให้เด้มันเป็นอันนี้แหละ มันอยากดำ มันอยากไหม้ก่อนสุก แห้งพอดีอันลมกับพัดคักกะดอก อื้อหือทุกคน ปิดมันก่อน ตอนใหญ่โพดได้ทุกคน อืมมันแท้มันว่าเพิ่นว่าย่างไฟค่อยๆพี่น้อง แต่ว่าซอยตอนหนาโพดเนาะ อืมตัวนี้น่ะดำทุกคน ต้องมันต้องมันปีนเนาะอืมที่จริงปิ้งชิ้นหมูนั่นนี่นะทุกคน เพิ่นสิมีอัน เพิ่นสิมีแนวอันมาค้างให้ขึ้นสูงๆเนาะ แต่ว่าเราบ่มีอืมน้ำมันหลายก็ดอกเอ้ยผู้ใดที่อยากกินแล้วบ่มีเวลาหรือว่าบ่มักยากนะทุกคน แนะนำให้ไปซื้อกินซะเนาะโย่มันสิสุกอยู่บ่เด้ทุกคนสิได้กินอยู่บ่เดะนะพี่น้อง อื้อหือ มัน ป๊าดทุกคน ได้เอาถ่านออกเนาะเนื่องจากว่า <laughs> มันสิไหม้ก่อนสุก เอาถ่านออกก่อนทุกคน นี่นี่ คือสิสุกแล้วทุกคน อืม เดี๋ยวย่างทางหนังเพิ่นลงให้มันกรอบๆ หมักเล่นเราก็สิจี้ ปิ้งเอา เพราะว่าเราสิตำแจ่ว ตำแจ่วหมักเล่น มาทุกคนเราสิมาปาดเบิ่งว่า เป็นจั่งใด เอ๊ะเอ๊ะ แต่ว่าทรงคือเป็นดำๆ อุ้ยทุกคน ถึงว่าข้างนอกสีดำแต่ข้างในขาว อื้ออื้อ สุกแล้วหมูนะ อืม มันละลายในปาก ก็สิเป็นแบบตอนใหญ่ๆแหน่ทุกคน น้ำมันนะแบบเยิ้มคักอีหลีทุกคน อืม แบบเราปิ้งหมูแบบนี้บ่ต้องเอาแบบ บ่ต้องเอาเกรียมแห้งทุกคน อื้อหือ โอ้ย ไม่เป็นไร คันสิว่าบ่มีทุกคนเห็นก็พี่น้องคือสิแนมเห็นแหละเนาะ แต่บ่เป็นหยังตกใส่ลัง เดี๋ยวสิชิมหนัง อืม หนังนี่กรอบๆ เริ่มมืดแล้วทุกคน เดี๋ยวสิฟ้าวเข้าไปกินนั่น แต่งเข้าไปกินอยู่ในก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสิแต่งเข้าไปกินอยู่ในก่อน แต่ว่าแซ่บเด้อทุกคน หนังนี่นะกรอบๆ ดำๆเนี่ยเด้อทุกคน แต่ว่ากรอบเด้อนี่ ตัวนี้เป็นตอนที่ว่าเราย่างโดนที่สุด เดี๋ยวปาดเบิ่ง นี่ มันเสียงมันกรอบนำหนังมันทุกคน ว้า หนังกรอบๆ อื้อหือ ทุกคนหนังออกแบบนี้เลย แต่ว่าเอามาปิ้งนั่นนะโคตรมันเลยทุกคน นี่ แซ่บ ไปไปกินข้าวกันทุกคนบัดนี้